ครับวันนี้จะมาแนะนำราคารถเช่าของเดือนตุลาคมนะครับว่ามีราคาใดบ้าง ต้นที่คันแรกนะครับ โตโยต้ายาริสปี สองพันยี่สิบสามครับราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันธรรมดาศุกร์เสาร์อาทิตย์วันละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ โตโยต้าวีออส วันละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันธรรมดาศุกร์เสาร์อาทิตย์วันละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ข้างในนู้นก็จะมีวีออสยาริสนะครับ วันละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีไฟบินลงร้านจะไม่เก็บมัดจำนะครับ โอนจอง หนึ่งพัน บาทนะครับทางร้าน และที่สนใจติดต่อเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งห้าสองเจ็ดแปดหกสองนะครับหรือติดต่อไลน์ แอท ไซ เอ บี ซี ศูนย์สามตัวนะครับ รถยาริสเราก็จะมีหลายคันนะครับเดี๋ยวก็จะมีหลายคันมือละเจ็ดที่นั่งครับผมเจ็ดที่นั่งวันละ เก้าร้อยบาทนะครับ เป็นเซียนต้าก็อาเวนต้านะครับ โตโยต้าเวลอสวันละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันละ หนึ่งพันหกร้อย ครับ